อัสสลามุอะลัยกุมทุกคน
Pakai ไฮโซแล้วนี่กลับ
ทุกคนดูค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ ถีบเรืออะไรวะกัน ถีบเรือกันหวานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาแค่สองคนไม่รู้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็แบบ มาแค่แบบว่ายังไม่ถึงที่ที่แบบสวยกว่าใช่ไหมตอนนี้คือแบบออเดิร์ฟนะคะ แล้วก็ค่าเข้านะคะ ถ้าเป็นคนนอกนะคะ ก็ต้องจ่ายด้วยค่ะ เข้าแค่ 20 บาทนะคะ แล้วก็เราสามารถเข้าออกได้ทั้งวันเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไป <laughs> ต่อไปเราไปดูข้างบนนะคะ เพราะว่าพี่บอกว่าตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่สวยนะคะ เดี๋ยว ไปดูข้างบนกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนผังนะคะ
สวยมาก แลนด์มาร์ค
ซึ่งเราก็เพิ่งมาเป็นปีแรก <laughs> เพราะว่าไม่เคยมาเนาะ โอเคเดี๋ยว ถ่ายก่อนด้วยกัน
อ๋อเขาให้เล่นเรือตรงนี้
มีการแบบว่าแบบเราสามารถ ล่องเรือได้ แต่วันนี้เราคงล่องเรือไม่ได้เพราะว่าใส่ชุดไม่เตรียมกันเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงข้างบนของ เขาเรียกว่าแลผาใช่ไหม ก็คือว่าเราก็จะมาดูนะคะว่าแบบ สภาพเป็นยังไง เพราะว่าเราแบบเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ขนาดเป็นคนแบบอยู่ใกล้ๆนะคะทุกคนแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลามาเท่าไหร่ ข้างหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นผานะคะ ซึ่งแบบมีความสวยงามมากเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูนะคะเราจะปี ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใช่ค่ะถ่ายอยู่
Ih, buat apa sini?
ตอนนี้นะคะเราก็แบบถ่ายอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เห็นพี่วิลล่าด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาอีก
It's beautiful day.
คือแบบตอนช่วงเย็นๆจะเป็นช่วงที่แบบว่าคนยิ่งมาเยอะมากๆเลยนะคะ คนเยอะมากเลยแต่ว่า อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเราถ่ายอยู่นะคะแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเรายังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ายังไม่แบบว่ายังถ่ายไม่หมดเนาะ ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสามารถไปแบบขึ้นเรือ หรือว่าจะไปแบบ ปั่นเป็ดได้นะคะ ปั่นเป็ดนะคะ
Oh, masuk dia bukit lah.
Nak baca doa nah, minyak nah, nak masuk dari bukit nah, nak baca doa nah, okey.
Baca doa selamat ni. Yo tak boleh yo le bukit.
ปิดแมส คนเมื่อกี้คือเราไม่ได้เช็คเลนส์มานะคะ แล้วก็มันดูแบบเบลอๆทุกคนขออภัยด้วย นี่เราเช็คเลนส์เรียบร้อย รู้สึกตอนนี้นะคะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อนมาก ดูดิหน้ามันหมดแล้วอ่ะทุกคน แต่ว่าตรงนี้แบบไม่มีคนมาเท่าไหร่แล้วฝั่งนี้เราแบบมาแบบที่แบบไม่ค่อยมีคนมาเป็นกลุ่มๆเพราะว่าเราก็แบบ รักษาตัวเหมือนกันเนาะอ่ะ ดูข้างหลัง จะกลับบ้านแล้ว ย้อนแสงอ่ะ ปลอมมากเลย ชิวๆสองคน
สองคนแม่ลูก
สองคน
ชิว
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ